สวัสดีครับ มีคนถามเข้ามาเยอะมากๆเลยนะว่าสำนักช้วนจินในมังกรหยกภาค1ภาค2พอมาถึงยุคดาบมังกรหยกมันหายไปไหน แล้วก็อีกคำถามก็คือเม้งก่าเนี่ยทำไมไม่มีบทบาทในมังกรหยกภาค1และ2ซึ่งเรื่องช้วนจินเนี่ยผมได้ตอบไปบ้างแล้วนะในคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่ว่าบูตึงกับช้วนจินเนี่ยเป็นอันเดียวกันหรือเปล่า แต่ว่าอาจจะเพราะว่ามันเป็นประเด็นย่อยในคลิปนั้น คนก็เลยอาจจะไม่ได้ดูกัน ก็เลยยังมีคำถามแบบนี้เข้ามาอยู่เรื่อยๆ วันนี้ผมก็เลยทำคลิปแยกออกมา จะขอรวมประเด็นของเม้งก่าไปด้วยละกัน ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนว่าในระยะเวลาหลายร้อยหรือว่าเป็นพันปีเนี่ยสำนักต่างๆมันก็มีเกิดขึ้นแล้วก็มีดับไปเป็นเรื่องธรรมดามากๆ แต่มันก็จะมีบางสำนักที่แบบอยู่ยั้งยืนยง แต่ต่อให้อยู่นานแค่ไหน ก็ไม่มีสำนักไหนจะรักษาระดับตัวเองได้เท่ากันตลอดในช่วงหลายร้อยปี มันย่อมจะมีช่วงที่รุ่งเรืองแล้วก็ช่วงที่ตกต่ำซึ่งถ้าเป็นช่วงที่ตกต่ำมันก็จะไม่ค่อยมีบทบาทในเรื่องนั้นๆ ในกรณีของสำนักช้วนจิน ถ้าตอบแบบเร็วๆเลยนะไม่ต้องวิเคราะห์อะไรเลย ก็คือสำนักมันเสื่อมไปตามกาลเวลา ดังนั้นในนิยายก็เลยไม่มีการพูดถึง แต่ว่าถ้าเอาตามการวิเคราะห์ของแฟนๆรวมถึงตัวผมเองเนี่ย ก็อาจจะต้องแบ่งเป็น2แบบ ก็คือแบบวิเคราะห์ตามเนื้อหาในนิยาย กับแบบวิเคราะห์ตามประวัติศาสตร์ ถ้าเอาแบบเนื้อหาในนิยายนะผมเห็นบางคนเนี่ยบอกว่าสำนักมันล่มสลายไปแล้ว เพราะว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่โดนพวกมองโกลเนี่ยบุกเข้าไป แล้วก็ไปทำการเผาพื้นที่บริเวณแถวนั้น ซึ่งมันก็โดนเผาจริงๆอะแหละ แต่ว่ามันก็ดับไปแล้ว เหตุการณ์เผาเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงก่อนที่จะ time skip 16 ปี แต่ว่าหลังจาก 16 ปีเนี่ยสำนักก็ยังอยู่ กวยพูเนี่ยยังเคยเดินทางไปส่งเทียบเชิญนะให้ครูชูกิเนี่ยมางานชุมนุม แต่ว่าตอนนั้นครูชูกิเขาก็ป่วยนะ ก็เลยไม่ได้มา แต่ว่าตัวสำนักมันยังอยู่ดี ทีนี้แล้วมันหายไปไหนในยุคดาบมังกรหยก ถ้าวิเคราะห์ตามเนื้อเรื่องเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลย เพราะว่าหมดจากยุคของครูชูกี่ไป มันก็ไม่ได้มีศิษย์ที่โดดเด่นขึ้นมา ศิษย์ที่เก่งๆอย่างเตียจี้เก่งเนี่ยก็เป็นตัวร้าย เป็นศิษย์ทรยศแล้วก็โดนผึ้งต่อยตายไปแล้ว ส่วนอีกคนที่ดูจะมีแววที่สุด ก็ดันไปทำเรื่องเลวร้ายกับเซียวเหล่งนึ่ง และสุดท้ายก็ตายเหมือนกัน มันก็เลยไม่ได้มีศิษย์ที่โดดเด่นมารับหน้าที่เป็นเจ้าสำนัก และพอเวลามันผ่านมาเกือบ100 ปีเนี่ย มันก็คงไม่ใช่สำนักที่โดดเด่นแล้ว อันนี้ก็คือวิเคราะห์จากเนื้อหาในนิยายนะ แต่ว่าถ้าเอาตามประวัติศาสตร์ ต้องบอกว่ามันไม่ได้ตรงในนิยาย ผมเคยพูดประเด็นนี้ไปแล้วในคลิปรีวิวเรื่องจ่าสันฟงนะว่าศิษย์ของเฮงแทงเอียเนี่ยภายหลังเขาก็ได้แยกย้ายไปเปิดสำนักของตนเอง อย่างครูชูกี่เนี่ยก็ไปตั้งสำนักหลงเหมินหรือว่าสำนักประตูมังกร แต่ในนิยายกิมยงเนี่ยเหมือนว่าจะอยู่ชวนจินไปตลอดเลย ซึ่งถ้าเอาตามประวัติศาสตร์เนี่ยครูชูกี่ได้ถูกเชิญไปโดยเจงกิสข่าน ให้ไปพูดเรื่องการรักษาสุขภาพการมีชีวิตยืนยาวอะไรพวกนี้ ตอนนั้นค่อนข้างจะญาติดีกันนะ ในแง่การเมืองก็ถือว่าได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากพวกมองโก แต่ว่าพอถึงยุคกุบไลข่าน เขาจะลำเอียงไปทางศาสนาพุทธมากกว่า ดังนั้นลัทธิเต๋าอย่างช้วนจินเนี่ยก็เลยถูกโจมตีก็ตกต่ำลง แต่ว่ามันก็ยังอยู่นะก็มีขึ้นมีลง จะไปตกต่ำจริงๆเนี่ยก็เป็นช่วงราชวงศ์หมิง นั่นก็แปลว่าในช่วงราชวงศ์หยวนก็คือช่วงเนื้อเรื่องของดาบมังกรหยกช้วนจินมันยังอยู่นะ แต่ว่าอาจจะอยู่ฝั่งมองโก ก็เลยไม่ได้มีบทบาทหรือว่าได้รับการยอมรับในยุทธจักรอะไรก็ว่าไป เอาจริงสรุปง่ายๆก็คือสำนักมันตกต่ำลงก็เลยไม่ได้มีบทบาทก็แค่นั้นแหละ ส่วนทางด้านนิกายเม้งก่าซึ่งมีบทบาทเยอะมากๆในเรื่องดาบมังกรหยก ถ้าดูจากลำดับของประมุขนะมันอยู่ที่ลำดับที่ 30 กว่าๆแล้ว ซึ่งประมุขแต่ละคนน่าจะครองตำแหน่งมาไม่ต่ำกว่า 5 ปี 10 ปีหรอก ดังนั้นก็แปลว่านิกายนี้จะต้องมีอายุเป็นหลักร้อยปีแล้ว แล้วทำไมไม่เห็นพูดถึงในมังกรหยก2ภาคแรกเลยล่ะ กิมยงลืมหรือเปล่า หรือว่าเพิ่งจะคิดได้ว่ามันมีนิกายนี้ ก็เลยเอามาใส่ในดาบมังกรหยก จริงๆแล้วกิมยงไม่ได้ลืมนะ ในมังกรหยกภาคแรกเนี่ยก็มีพูดถึงอยู่ แต่ว่าอย่างที่บอกไปแหละว่าทุกสำนักทุกนิกายมันก็มีช่วงที่รุ่งเรืองช่วงที่ตกต่ำ เอาจริงแล้วในดาบมังกรหยกเขาก็บอกอยู่นะว่าประมุขเอียงเต็งทีเนี่ยถือว่าเป็นประมุขที่โดดเด่น วิชาที่เขาฝึกเนี่ยก็ถือว่าไปได้ไกลกว่ารุ่นก่อนๆหลายคน นั่นก็แปลว่าในช่วงก่อนหน้านั้นนิกายเนี่ยไม่ได้โดดเด่นในยุทธจักรขนาดนี้ ดังนั้นก็ไม่แปลกเลยถ้าในมังกรหยกภาค1ภาค2จะพูดถึงน้อย ขนาดสำนักดังๆอย่างเส้าหลินเนี่ยยังแทบจะไม่พูดถึงเลย ส่วนเม้งก่าที่เขาพูดถึงก็จะเป็นตอนที่จิวแป๊ะโทเนี่ยเขาเล่าเรื่องให้กับก๊วยเจ๋งฟัง ก็เป็นเรื่องราวของคนที่เขียนคัมภีร์เก้าอิมขึ้นมาก็คืออึ้งเสียง ตอนนั้นเม้งก่าเนี่ยเพิ่งจะเผยแพร่เข้ามา แต่ว่าทางฮ่องเต้เนี่ยเขาสนแต่ลัทธิเต๋า พอมีของใหม่เข้ามาก็เลยสั่งให้อึ้งเสียงเนี่ยไปปราบปรามซะ แล้วก็เลยเกิดเรื่องราวอันเป็นที่มาของคัมภีร์เก้าอิม จะเห็นว่ากิมยงก็พูดถึงเม้งก่ามาตั้งแต่มังกรหยกภาคแรกแล้ว ดังนั้นมันมีมานานแล้วแหละ แล้วก็ยังคงอยู่มาตลอด แต่ว่าอาจจะไม่ได้โดดเด่น หรือต่อให้มันโดดเด่น มันก็ไม่จำเป็นจะต้องมาเกี่ยวข้องกับตัวพระเอกทุกเรื่อง คือเวลาเราดูหนังหรือว่าอ่านนิยายเนี่ย เรามักจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกมาหมุนรอบตัวพระเอกหมด คือทุกสำนักจะต้องมีบทบาทมาเกี่ยวข้อง ทุกยอดฝีมือเนี่ยจะต้องมีความสัมพันธ์อะไรสักอย่างกับตัวเอกของเรื่อง แต่ว่านิยายกิมยงไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอ ใครอ่านเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าเขาพยายามจะทำให้จักรวาลเขาเนี่ยมันกว้างใหญ่ ทุกที่เนี่ยอาจจะเต็มไปด้วยมังกรซ่อนพยัคฆ์ ไอ้คนที่มาเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของพระเอกเนี่ยมันก็แค่ส่วนหนึ่ง อย่างในเรื่องกระบี่ yodyut จักร ผมก็จะเจอคำถามบ่อยๆนะว่าง้อไบไปไหนบูตึงไปไหน บางคนเนี่ยไปเข้าใจว่าสำนักเหิงซานเนี่ยคือสำนักง้อไบเพราะเห็นว่ามีผู้หญิงเยอะๆเหมือนกัน แต่ว่ามันคนละอันนะ จริงๆแล้วสำนักผู้นี้ยังอยู่ แล้วก็ไม่ได้อยู่แบบตกต่ำด้วย คือพวกเส้าหลินบูตึงคุนลุนง้อไบคงทง 5สำนักเนี้ยถือว่ายังใหญ่กว่าไอ้พวก5สำนักขุนเขากระบี่นะ เพียงแต่ว่าพระเอกเนี่ยอยู่หัวซาน เรื่องราวมันก็เลยวนเวียนอยู่กับไอ้5สำนักเนี้ยไอ้พวกหัวซานทรงซานอะไรพวกเนี้ย คนดูบางคนก็เลยคิดว่าบูตึงกับง้อไบเนี่ยเสื่อมถอยไปแล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วมันยังอยู่เพียงแต่ว่าโลกมันไม่ได้หมุนรอบตัวพระเอก ก็เลยไม่ค่อยได้พูดถึง เอาล่ะคลิปนี้ก็เอามาฝากเท่านี้นะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยไปแล้ว สวัสดีครับ ใครอยากสนับสนุนช่อง yodyut ก็สมัครสมาชิกเข้ามาได้นะครับ